ซอยหมูแล้วล้างให้สะอาดค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็เอามาเจียวใส่กระทะค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ เจียวไปเรื่อยๆจนน้ำมันออกมาเลยค่ะ น้ำมันก็เริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ เจียวจนหนังหมูพองเลยค่ะ พักไว้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงจนกว่าน้ำมันจะเย็นนะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็เอาไปเจียวครั้งที่สองค่ะ เจียวครั้งที่สองใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ แคบหมูของเราก็เริ่มฟูแล้วก็สวยแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มผ่อนไฟกลางเพื่อให้สีของแคบหมูสวยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แคบหมูของเราใส่ถุงก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ถุงก็สวยกินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ